ตั๊ก มยุราอัปเดตดารายืมเงินทั้งวงการแล้วไม่คืนล่าสุดพบว่า จากประเด็นที่ตั๊ก มยุราเผยเรื่องราวคนในวงการยืมเงินแสนไม่คืนอ้างลูกกำลังมีปัญหาเผยจะยืมแค่สองวันแต่ก็หายเงียบผลัดไปเรื่อยๆจนยังไม่ได้คืนนอกจากนี้พบว่าดาราในวงการบันเทิงหลายคนเคยถูกคนนี้ยืมและไม่ได้คืนเช่นกันทั้งนี้หลายคนโยงไปที่ปูมัณฑนาจนพี่ตั๊กออกมายืนยันว่าไม่ใช่แต่จะเป็นใครให้ไปเดากันเอาเองล่าสุดพี่ตั๊กได้โพสต์อินสตาแกรมสวน ที ยู ซี เค เอ็ม เอ วาย ยู อาร์ เอ อัปเดตเรื่องราวข้างต้นหลังเป็นข่าวใหญ่บอกว่าล่าสุดพี่ตั๊กได้เงินคืนครบแล้วขอจบเรื่องราวทั้งหมดค่ะและระบุแคปชั่นบอกว่าคนอื่นคงต้องไปทวงกันเอาเองค่ะหมดเรื่องของเราแล้ว